One, two, three, come on!
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง Pirate King Channel วันนี้ผมจะมาเล่ามังงะการ์ตูน มายฮีโร่ ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ชื่อตอนว่าโวเทจแห่งความพินาศ เริ่มเนื้อเรื่องตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพของมิโดริยะที่กำลังใช้ท่าเซนลุยสแมชเพื่อสกัดการพังทลายของตึกที่กำลังลุกลามเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งมิโดริยะก็ได้ใช้พลังถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ก็ยังต้านทานการพังทลายที่กำลังเข้ามาเรื่อยๆไม่ได้นะครับ อุรารากะที่กำลังมองอยู่ก็ได้พูดว่าไม่หยุดนั่นไม่ใช่คลื่นกระแทกที่จะสามารถหยุดได้ และทัตสึยุที่กำลังวิ่งหนีออกมานะครับ ก็ได้พูดว่าทุกอย่างกลายเป็นผุยผงไปหมดเลย แล้วมิโดริยะก็ได้นึกถึงคำพูดของชิงาราคิที่เคยได้พูดกับเขาว่า ทันทีที่นิ้วทั้งห้านิ้วของฉันได้แตะถูคอนี่ครบหมด ผิวหนังส่วนลำคอก็จะพังทลาย แล้วไม่ถึงหนึ่งนาที นายก็จะกลายเป็นผุยผง ในตอนนั้นชิงาราคิก็ได้ใช้มือจับคอของมิโดริยะอยู่นะครับ ในตอนนี้นะครับมิโดริยะก็ได้เอะใจขึ้นนะครับ ว่าพลังการพังทลายนี้อาจจะเป็นฝีมือของชิการาคินะครับ ในตอนนั้นนะครับโทโดโรกิก็ได้วิ่งเข้ามา แล้วใช้ท่ากำแพงน้ำแข็งเสียดฟ้านะครับ เพื่อต้านการพังทลายที่กำลังเข้ามานะครับ แต่ก็ต้านไว้ไม่อยู่นะครับ ในตอนนั้นนะครับโทโดโรกิก็มีสีหน้าที่เคร่งเครียดมากนะครับ และได้นึกถึงเอนเดเวอร์พ่อของเขาที่อยู่ภายในโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มของพลังการพังทลายนะครับ ส่วนทางด้านเหล่าฮีโร่นะครับ ก็ได้ใช้อัตลักษณ์ของตัวเองเพื่ออพยพชาวเมืองออกมานะครับ ซึ่งในฉากนี้นะครับ ก็ได้เห็นมิโดริยะใช้อัตลักษณ์แส้ดำและการลอยตัวนะครับ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของผู้สืบทอดวันฟอร์ออรุ่นก่อนๆนะครับ ในการอพยพผู้คนออกจากเมือง ตัดภาพมาที่โรงพยาบาลนะครับ ซึ่งก็จะเหลือพื้นที่ที่ไม่ถูกพังทลายนิดนึงนะครับ ซึ่งมีคนยืนอยู่ด้วย คนคนนั้นก็คือชิงาราคินะครับ แล้วชิงาราคิก็ได้เปิดแคปซูลขึ้นนะครับ และได้พูดว่า ว้า แทบไม่มีเหลือดีเลยแฮะ อุตส่าห์ขอให้ผลิตเพิ่มมาตั้งที แบบนี้โอเวอร์ฮอลก็คงเซ็งด้วยแง่ๆ แล้วชิงาราคิก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นโทร แล้วพูดว่า พวกเรา แล้วก็ได้ยินเสียงจากโทรศัพท์ขึ้นว่า แจ๋วดีนี่ ไอการที่ควบคุมพลังได้ดังใจแบบนี้ แล้วชิงาราคิก็ได้ตอบว่า เอาละสถานการณ์ดูท่าไม่ค่อยสู้ดีก็จริงอยู่ แต่ถ้าฉันตื่นเมื่อไหร่ ก็จะเริ่มกันเลยงั้นสินะ มาได้แล้วมาเกีย มาพร้อมกับทุกคน ตัดภาพมาที่บ้านพักเขากุนะนะครับ โทโคยามิก็ได้บินผ่านหัวแฟตกันไปนะครับ แล้วแฟตกันก็ได้ตะโกนเรียกว่า เอ๊ะ ประเดี๋ยวเด้ เมื่อโทโคยามิหันมาเห็นนะครับ แฟตกันก็ได้บอกกับโทโคยามิว่า ให้หน่วยพยาบาล standby อยู่ที่แนวหลังแล้ว ไปเลยโลด และแถวนั้นนะครับก็จะมีซีเมนโตสนะครับที่กำลังอ่อนแรงอยู่ และบิ๊กเลดี้นะครับที่กำลังโกรธนะครับที่ถูกโจมตีออกมา ก็ได้พูดขึ้นว่าแกเองเหรอ มันเจ็บสุดๆเลยนะยะ จะบอกให้แม่จะจับทำถุงน้ำแข็งซะเลยนี่ และได้ชกน้ำแข็งของ จี เท็น นะครับ แล้วในขณะนั้นนะครับ โทกะจังนะครับที่แฝงตัวมากับเหล่าโปฮีโร่ก็ได้ลงมือสังหารเหล่าโปฮีโร่อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งเป็นการสังหารแบบไม่ให้โปฮีโร่ได้ตั้งตัวเลยนะครับ ตัดภาพมาที่ดาบีและมิสเตอร์นะครับ ที่กำลังคุยกันอยู่นะครับ มิสเตอร์ก็ได้พูดขึ้นว่า ทไวโดนฆ่าไปแล้วคิดว่านะ ดาบิก็ได้ตอบว่า พอเป็นงั้นขนาดห้ามแล้วแต่ก็ยังไปจนได้ ไอ้แบบนั้นน่ะ มันหาเรื่องฆ่าตัวตายชัดๆ แล้วทั้งสองคนนะครับ ก็ได้มองไปที่โทกะจังนะครับ แล้วได้พูดว่าไม่นึกเลยว่าโทกะจังจะเลือดขึ้นหน้าขนาดนั้น โทกะจังที่สังหารฮีโร่แล้วนะครับ ก็ได้พูดขึ้นว่าอยู่ยาก กับโลกที่อยู่ง่าย โลกที่มีแต่ของที่ชอบ มันเกะกะค่ะฮีโร่ ซึ่งในฉากนี้นะครับ ก็ได้แสดงถึงความเก่งกาจและความโหดเหี้ยมของโทกะจังนะครับ ตัดภาพมาที่โรงพยาบาลนะครับ เอนเดเวอร์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับ และได้พุ่งเข้าไปโจมตีชิงาราคินะครับ แล้วชิงาราคิก็ได้พูดขึ้นว่าตื่นยังไม่ทันจะส่างดี ก็ต้องมาเจอฮีโร่อันดับหนึ่งเลยจริงดิ จบเนื้อหาตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ขอบคุณที่รับฟังมาจนจบนะครับ ก่อนปิดคลิปไป ถ้าท่านมีความคิดเห็นอย่างไร โปรดคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างนะครับ และฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป